พร้อมยังครับ พร้อมแล้วนะ
Hum.
ฮัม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 
Run. Bus. Bus coming.
มาแล้วรถบัส
Tug. นั่ง
Good job.
Bud. Sun. Some. Bun. Top. Hug. Pop. Nut. Mug. Bud. Mud. Hut. Gut. Hug. Rub. Run.
Huh?
Rug.
Good job, rug.
Gun. What a gun.
Oh, what a gun.
Muff.
Oh, math. What's that?
Blue and green.
<laughs> Gray อยู่ไหนก็ไม่รู้ อันนี้อะไรลูก Almost done.
But. Doll. Fun. Gum.
เย้
Gum.
ไหนหันมาดูหน้าก่อน เย้ เจคอบจะเอาอะไรต่อ
Huh.
อันนั้นมันอันเดิมนี่ลูก เจคอบครับ เอาน้ำไหม กินน้ำไหม กินน้ำไหมครับ
Hum.
ห้ามเหรอ จะเอาอีกเหรอลูก พอแล้วมั้ง ระวังตก ถอยถอยถอย พอแล้วพอแล้ว โอเค all done.